ครับวันนี้เจอฝนครับ ขับรถผ่านตรงนี้เห็นคาเฟ่ตรงนี้น่าแวะมากเลยครับ เพราะว่ามีอะไรที่ น่าสนใจหลายอย่างจากการมองจาก เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ครับมีรถแท็กซี่ ตุ๊กๆสมัยเก่าครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยนั่งมา หลายคนหลังๆอาจจะยังไม่เคยเห็น สวนที่ตกแต่งสวยงามนะครับ เปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 6 โมงเย็น 18:30 เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าครับ ด้านข้าง ก็จะมีเป็น ที่นั่งทานอาหารทานกาแฟ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมดาธรรมดาไม่ต้องใช้แอร์ นี่จะเป็นซุ้ม ข้างนอก ระเบียงริมน้ำก็มีนะครับตรงนี้ ดูตรงนี้ โอ้ มีระเบียงริมน้ำ ก็มีอีกโอ้ครับ นี่เราแวะมาดู บรรยากาศก่อนมองไปไกลๆก็จะเป็น ทุ่งนาครับ สถานที่ กว้างขวาง เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ โอ้ครับ หน้าร้านมีทีวีครับ ทีวีสมัยก่อน ซึ่งเจ้าของร้านต้องเป็นนักสะสมของเก่าทีวีครับ โอเพนอยู่นะครับตอนนี้ขออนุญาตเข้าไปในร้าน โอ้ภายในร้านสวยงามมากครับ อ้าวรองเท้าคนนี้คือขายใช่ไหมครับ
ขายได้ค่ะ
อ๋อ
แฟนเขาสะสมเขาชอบไนกี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ เป็นนักสะสมแล้วก็ขายด้วยครับใครที่สนใจครับ รองเท้าไนกี้ครับมีทุกรุ่นทุกแบบสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้นี่ครับ หาดูยากครับ หลายคนอาจจะเคยใช้มาบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็คงจะหายากแล้วตอนนี้ นี่ครับ มีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ เราเคยเห็นตั้งแต่สมัยนานแล้วครับทุกวันนี้หาดูยากที่นี่มีให้ดูครับ ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญ ซึ่งเมื่อก่อนเราเคยเข้าแถว รอคิวกันตามตู้ตามข้างถนนเนี่ย ครับกระเป๋าแบรนด์ต่างๆโอ้โหนี่กระเป๋านักเรียน แล้วก็ครับดู โอ้ที่นี่ มีหลายอย่างเลยครับมาดูตรงนี้ครับมุมนี้ มีวิทยุทรานซิสเตอร์ สมัยก่อนครับโอ้มีกล้อง วิดีโอ ซึ่ง เมื่อก่อนเรา จะถ่ายอะไรต้องถ้าใครมีกล้องแบบนี้ใช้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ยกล้องวิดีโอ บันทึกภาพ music ต่างๆแต่ก่อนเป็นเทป เป็นวิดีโอเทปนะครับ ตู้โทรศัพท์ แบบ แต่ก่อนนะครับที่ใช้ อันนี้ทันสมัยขึ้นมาหน่อยใช้ปุ่มกด มันยังมีรุ่นที่ว่า ใช้มือหมุน กับวิทยุเทปครับ โอ้นี่ครับโทรศัพท์ที่ใช้มือหมุนยังมีให้เห็นอยู่ครับนี่ครับ มีทุกอย่างเลยจริงๆตรงนี้ นี่ครับ ทีวี น่าจะพัฒนาขึ้นมา สีอะไรครับรุ่นนี้ ยังมีอีกหลายมุมครับที่ให้เราเลือกชม จะมาสัมผัสกับบรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็น มุมของนักแสดง ที่สำหรับทำมิวสิก สวยงาม แต่ละมุมครับ มีมนต์ขลัง เนี่ย วิทยุโทรศัพท์ สมัยแต่ก่อนซึ่งโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ แล้วก็นี่เครื่อง อะไรครับเพื่อนๆที่ เคยเล่นเคยหยอดพวกนี้ผม ไม่เคยได้ใช้เหมือนกันไม่รู้มันคืออะไร ครับ ครับเก้าอี้เราเลือกนั่งได้หลายแบบครับมีทั้ง มีเก้าอี้มาจาก รถทัวร์ ครับมีที่วางแก้วหรือเป็นเก้าอี้เครื่องบินก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่เคยขึ้นเครื่องบิน โทรศัพท์ สวยงามครับผมโซฟานั่งสบายๆแล้วแต่เราจะชอบ
เอาคาปูชิโน่มาเลยก็ได้ค่ะ คาปูชิโน่
โอเค
เอาร้อน
ครับ โอเคครับ ตรงนี้มีวิทยุ ให้เราชมอีกครับกับโทรศัพท์ ซึ่ง ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าครับอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับเนี่ย แต่ว่าเราจะไม่ใช้ครับเพราะว่า เก็บไว้ดูเพื่อเป็นศิลปะ ขอบคุณครับผม